เพิ่มยอดขายเบเกอรี่แนวสุขภาพการตลาดแบบไหนที่ใช้ได้ผลจริงแล้วก็ยั่งยืน อันดับแรกนะคะ เราเนี่ยจะต้องเลือกวัตถุดิบที่มีการคัดสรรมาเป็นอย่างดี แต่มันไม่ใช่แค่นั้นสิ ในยุคปัจจุบันน่ะการทำที่เป็นรูปแบบของการที่เราทำเป็นวิดีโอทำเป็นภาพนะคะ มันจะต้องสื่อออกมาให้ลูกค้าเนี่ยได้เห็นสิ่งที่ลูกค้าในกลุ่มนี้เขาสงสัยแล้วก็แคลงใจก็คือว่าเฮ้ยมันจริงหรือเปล่าเนี่ยเขาใช้วัตถุดิบธรรมชาติจริงไหมไหนบอกใช้น้ำมันรำข้าวใช้จริงๆหรือเปล่าใช้น้ำมันคาโนล่าใช้น้ำมันมะพร้าวใช้อะไรแบบเนี้ยใช้จริงไหมนะคะเราจะต้องสื่อออกมาในรูปภาพแล้วก็วิดีโอให้ได้มากที่สุดค่ะอันที่สองเลยก็คือเรื่องของความสะอาดสายสุขภาพนะคะจริงๆแล้วจะซีเรียสในหลายๆเรื่องที่บางทีเราอาจจะมองข้ามไปเนาะเช่นถ้าวันนี้คุณขายแนวสุขภาพที่เป็นพวก allergen นะคะที่ขายเด็กแพ้ การที่เราจะต้องทำความสะอาดแล้วก็ไม่มีสิ่งปนเปื้อนที่ทำให้คนที่เป็นพ่อเป็นแม่เขากังวลเนี่ยมันก็จะต้องสื่อออกไปให้ได้มากที่สุดนะคะเพราะฉะนั้นสื่อออกไปให้ได้มากที่สุดค่ะไม่ว่าจะเป็นวิดีโอหรือรูปภาพนั่นเองข้อที่สามค่ะคือเราเนี่ยจะต้องแสดงว่าเราเนี่ยเป็นคนที่ใส่ใจในเรื่องนี้จริงๆนะคะอย่างถ้าเมื่อกี้ชมดยกตัวอย่างว่าถ้าเราขายเป็นพวกเบเกอรี่ที่สำหรับคนแพ้อาหาร เราต้องมีความใส่ใจคอนเทนต์ที่เราทำออกไปในเพจเช่นเฮ้ยเนี่ยเราไปรู้มาว่าณปัจจุบันน่ะถั่วนะคะที่เด็กแพ้เนี่ยเกิดทานเข้าไปแล้วเป็นยังไงมีผลลัพธ์เป็นยังไงนะคะเราแสดงถึงความใส่ใจคนที่เขาเป็นลูกค้าเราค่ะคนที่เขาเป็นพ่อแม่ที่ซื้ออะไรให้ลูกพวกนี้ทานนะคะคือเขาก็จะดูเรื่องพวกนี้เป็นหลักเลยค่ะว่าคนขายเนี่ยมีความใส่ใจมีการคำนึงถึงจริงๆหรือเปล่าหรือแม้กระทั่งการที่เราเล่าเรื่องออกมาว่าตัวเราอะค่ะมีความถนัดในแบบนี้เหตุเกิดมาจากอะไรเช่นเกิดมาจากที่ก่อนหน้านี้ค่ะลูกเราตอนเด็กๆอะคือแพ้แป้งสาลีทานไม่ได้หรือแม้กระทั่งอาจจะแพ้ถั่วแพ้อะไรนะคะแล้วเราก็รู้สึกว่าเอ้ยตรงนี้มันเป็นปัญหาเราก็เข้าใจเลยแหละว่าเราก็มีลูกในวัยนี้เราก็อยากให้ลูกได้ทานขนมอร่อยก็เกิดมาเป็นร้านของเราแบบนี้ค่ะทุกๆอย่างคือเกิดจากความใส่ใจเราจะต้องใส่ใจลงไปในรายละเอียดนะคะทำให้ร้านของเราเนี่ยสามารถเติบโตได้แล้วก็ยั่งยืนนั่นเองค่ะ